สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ สอนสร้างกลุ่มแบบนี้ครับ เรียกว่ากลุ่มชั่วคราวนะครับ แต่มันใช้ลูกเล่นค่อนข้างเจ๋งครับ และกลุ่มไลน์คลาสสิกครับ ที่มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง แต่มีข้อเสียนะ สามารถลบสมาชิกทุกคนออกจากกลุ่มได้ เจาะลึกในช่วงท้ายนะ ก่อนจะดูวิธีการสร้างขอคนละ1 Subscribe ท่านใดต้องการให้ผมเป็นที่ปรึกษาออนไลน์ ทั้งแบบบริษัทและตัวต่อตัวราคาไม่แพงนะครับ สร้างกลุ่มแบบนี้เขาสร้างกันยังไงครับพี่ อันดับแรกคุณต้องมีห้องแชทของเพื่อน หรือคนที่กำลังจะเข้ากลุ่มร่วมกับคุณเนี่ยสักหนึ่งห้องแชทหรือบัญชีไลน์ส่วนตัวของคุณ เช่น คนไฟบินหมายถึงมือถืออีกเครื่องนะ บัญชีนี้อีกเครื่องหนึ่งของผม คนไฟบินเนี่ยเข้ามาในห้องแชทบัญชีไลน์ส่วนตัวชื่อคนไฟบิน กด 3 ขีดมุมขวามือเพื่อกดคำสั่งนี้ครับคำว่าเชิญครับ พิมพ์ชื่อเพื่อนได้เลยนะครับ หมายถึงคนในบริษัทในองค์กรของคุณเดี๋ยวผมจะติ๊กติ๊กติ๊กได้เลยนะครับ ติ๊กติ๊กโอเค เป็นกลุ่มชั่วคราวนะ ผมจะติ๊กประมาณสัก 10-20 สำหรับการพูดคุยเป็นกลุ่มชั่วคราวก็กดเชิญครับ แล้วทีนี้มันจะปรากฏด้านล่างนะครับ ถ้าใครปักหมุดไว้เยอะเกินไปมันจะไปอยู่ด้านล่างของปักหมุดนะครับ กดค้างไว้ที่แชทกลุ่มที่เพิ่งสร้างเมื่อกี้นะครับ เพื่อใช้คำสั่งปักหมุดให้มันอยู่ด้านบนสุดนะครับ ไปดูกัน ข้อดีของกลุ่มแบบนี้นะ สร้างขึ้นมาแล้ว ถ้าใครคนใดคนหนึ่งพิมพ์ไว้แบบนี้นะครับ สมาชิกคนที่เข้ามา 2 3 4 5 สมาชิกใหม่ก็จะสามารถอ่านข้อความเก่าๆได้ แตกต่างจากกลุ่มไลน์ธรรมดาที่สมาชิกใหม่ไม่สามารถอ่านข้อความเก่าๆได้ แต่กลุ่มชั่วคราวแบบนี้อ่านได้ แล้วฟีเจอร์ลูกเล่นที่ใช้ได้พอๆกับกลุ่มไลน์คลาสสิก500 คนนะก็คือตรงนี้ครับ โทรกลุ่มวิดีโอคอลไลฟ์สดได้นะครับ โอเค ไม่มีโน้ตกลุ่มชั่วคราวนะครับ เห็นไหมมีกิจกรรมไม่มีโน้ตกลุ่ม นี่คือข้อแตกต่างนิดเดียวนะครับ และกลุ่มลักษณะนี้ไม่มีใครสามารถลบสมาชิกออกไปได้นะครับดูดิ ไม่รู้จะลบปุ่มไหนเนี่ยนะครับ กดไปที่รายชื่อสมาชิก ปกติจะมีหัวข้อแก้ไขแล้วลบสมาชิกไม่มีนะครับ นี่คือข้อดีของกลุ่มชั่วคราว แล้วทำไว้เพื่อสากกระเบืออะไรนะครับ คืออย่างนี้ฮะ สมมุติบริษัทคุณมี 20 กว่าคน คุณก็สร้างกลุ่มชั่วคราวไว้แบบนี้ แนะนำให้สร้างกลุ่มธรรมดา 500 คนคลาสสิกเนี่ยไว้อีกหนึ่งกลุ่ม แบบนี้นะครับผมชื่อว่า e-book เนี่ยครับสำหรับโน้ตกลุ่มต่างๆนะครับ หัวข้อโน้ตนะ โน้ตคอนเทนต์ต่างๆ ลงไปในโน้ตให้สมาชิกกลุ่มอ่านเรียนรู้ต่างๆ กลุ่มที่มีสมาชิกได้ 500 คน แต่มันสามารถลบสมาชิกได้นั่นเองนะครับ กดที่ชื่อสมาชิกกดแก้ไขแล้วลบได้เลยนะครับ นี่คือ วิธีการลบกลุ่มคลาสสิก500 คนนั่นเองครับ เมื่อมีกลุ่มคลาสสิก500 คนแล้ว สร้างขึ้นมาก็แค่กดเมนู 3 ขีดแล้วกดปุ่มเชิญ แล้วคัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์แบบนี้ครับ ก็แค่นำไปส่งเข้ากลุ่มชั่วคราวที่มีพนักงานบริษัทสมมุตินะครับ3 คนนี้ กลุ่มชั่วคราวตรงนี้นะครับ ก็ส่งเข้าไป ทุกคนก็จะสามารถกดเข้ากลุ่มคลาสสิกที่มีประชากรได้ 500 คนกลุ่มอีบุ๊กนี้ที่ยกตัวอย่างนะครับสำหรับกลุ่มนี้อาจจะมีคนนอกนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาติดต่อประชาสัมพันธ์เข้าผ่านกลุ่มนี้ก็ดีตรงที่มันสามารถใช้ฟังก์ชันตรงนี้ครับ ฟังก์ชัน ใช้ลูกเล่นตรงนี้ครับ การโทรครับ การไลฟ์วิดีโอคอลลูกเล่นนี้นะครับ ลูกค้าต้องการวิดีโอคอลกับบริษัทก็ทำได้เลย แต่บางคนลูกค้าที่ไม่ประสงค์ดีนะครับ เข้ามาลบกลุ่มปุ๊บกลุ่มหายเกลี้ยงครับ กลุ่มไลน์คลาสสิกของบริษัทหายเกลี้ยง คุณก็แค่เข้ามาที่กลุ่มชั่วคราว แล้วก็คัดลอกลิงก์ไอเนี่ยลิงก์กลุ่มสร้างกลุ่มใหม่นะครับ คัดลอกลิงก์มาแล้วก็โพสต์ลงไปในกลุ่มชั่วคราว แต่ว่ามันก็อยู่ถาวรนะที่มีเฉพาะเจ้าหน้าที่บริษัทสัก20 คนแบบนี้ ก็แค่กดเข้ากลุ่มใหม่ที่คุณเพิ่งสร้างขึ้นมา แล้วก็เชิญลูกค้าเข้ามา เพราะว่ากลุ่มคลาสสิกเนี่ยมันสามารถใช้ลูกเล่นวิดีโอคอลและ stream ไลฟ์สดได้นั่นเองครับ ซึ่งลูกเล่นเหล่านี้ไม่สามารถใช้ได้ใน Open Chat นี่คือ Open Chat นะครับ กลุ่ม Open Chat แนะนำติวเตอร์เนี่ยเห็นไหมฮะไม่สามารถไลฟ์สดได้นะครับ มันไปดูในตัว i มุมขวานะครับ คลิปที่เกี่ยวข้องหรือท้ายคลิป สอนการใช้ Open Chat การแก้โดนบล็อกต่างๆ ค่อยว่ากัน การสร้าง Open Chat เพื่อเป็นแอดมินก็มีสอนนะครับ
ฝากไว้นะครับคลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับและอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผมกดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสารฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ